เปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับงาน LD Protein Grand Opening งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LD Protein ทางเลือกใหม่ ไม่ต้องอดถ้าอยากลดน้ำหนัก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่ล่าสุดของแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กเลดี้ CEO Lady Club แม่ค้าออนไลน์แถวหน้าที่หันมาจับธุรกิจอาหารเสริม ภายใต้แบรนด์ Lady และประสบความสำเร็จอย่างมากภายในเวลา 2 ปี ซึ่งคว้าตัวคุณแม่คนสวยอย่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ตั๊กค่ะวันนี้ ฉลองยอดอลังการพร้อมกับเปิดตัวพรีเซนเตอร์เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับวันนี้
วันนี้ฉลองยอดขาย LD Protein 3 ล้านกล่องค่ะ แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราคนแรกเลยนะคะ ของแบรนด์ Lady ก็คือน้องเจนนี่ค่ะ แล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าพรีเซนเตอร์ของเราเองนั้นนะคะ ทานได้แค่ 1 เดือนก็น้ำหนักลดไปแล้ว 11 กิโลค่ะ
ทำไมถึงเลือกน้องเจนนี่มาเป็นพรีเซนเตอร์คะแม่ตั๊ก
จริงๆแล้วนะคะสนิทกับน้องอยู่แล้ว แล้วก็โดยส่วนตัวมีปัญหาเดียวกันคืออ้วนหลังคลอดเหมือนกัน และเราอยากได้พรีเซนเตอร์ที่หลังคลอดจริง ๆ เพื่อมารีวิวให้กับแบรนด์จริง ๆ เท่านั้นค่ะ
ค่ะส่วนผสม ingredient หลักสำคัญของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
สารสกัดจากเมล็ดมะม่วงแอฟริกันตัวนี้เป็นสารสกัดที่ใช้ที่อเมริกานะคะ เรานำมาใส่ใน LD Protein ของเรา ซึ่งราคาสูงมากนะ แต่เรานำมาให้คนไทยได้ทานสิ่งที่ดีและโปรตีนที่ดีค่ะ
แน่นอนว่าการตลาดหลังจากภาพยนตร์รู้สึกบอกว่าจัดเต็มเลยใช่ไหมคะแม่ตั๊ก
ใช่ค่ะ การตลาดของเรา1 ปีทุ่มมากกว่า 100 ล้านนะคะ
ค่ะน้องเจนนี่ได้มาร่วมงานกับแม่ตั๊กวันนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เหมือนมาเป็นลูกสาวอีกคนนึง รู้สึกดีใจเพราะว่าเราก็เป็นคนใต้เหมือนกัน แล้วก็
ใช่
ตอนแรกเรารู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าเอ๊ะแบรนด์ลดน้ำหนักแต่เอาคนอวบแบบเรามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเชื่อใจในแบรนด์ของ LD อยู่แล้ว เราก็เลยรับงานนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์ไปพร้อมกัน เพราะว่าตอนนี้1เดือนนะคะ ตอนนี้เหลือ 57 กิโลจากก่อนคลอด 69 กิโลค่ะ
ค่ะ
พอตอนทานนะคะเป็นยังไงคะเราติดใจอะไรในรสชาติในอะไร
ทานง่ายค่ะ เหมือนไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ เหมือนทานแบบว่าน้ำโปรตีนอร่อยอร่อยแก้วนึงเลยเพราะเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นหอมมากค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าน้ำหนักลงเร็วมาก
ลงเร็วมากค่ะ แต่ว่ามันต้องลงกว่านี้ เพราะว่าดูพี่ตั๊กก่อน <laughs> พี่ตั๊กผอมมากค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ออกกำลังกายช่วยค่ะ
ได้เทรนเนอร์ดีด้วย
ได้เทรนเนอร์ได้ยิวช่วย
จริงๆตั้งใจอยากให้น้ำหนักกลับไปเหลือเท่าไหร่คะ
อยากให้น้อยกว่าพี่ตั๊กด้วยซ้ำเพราะว่าตอนเจนนี่เข้าวงการใหม่ๆ ตอนนั้น 40 44 กิโลค่ะ
เอวเล็กมาก เอวเล็กมากเลยนะใช่
เล็กมากค่ะอยากกลับไปจุดนั้น
แล้วอย่างเจนนี่เพิ่งคลอดลูกไงให้นมน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วกินมันไม่มีผลกระทบใช่ไหม
ค่ะ ให้นมน้องทานได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนน้ำนมจะมาเยอะด้วยซ้ำนะคะ
ใช่
อร่อยด้วยทานง่ายค่ะ ให้นมลูกทานได้ค่ะ
แน่นอนว่าพอตอนนี้สินค้าเนี่ยดังในไทยมากอยากจะตลาดไปยังประเทศเพื่อนบ้านยุโรปอะไรยังไงบ้างคะแม่ตั๊ก
คือตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ 24 ประเทศค่ะ
ค่ะ
ทางฝั่งยุโรปก็คือจำหน่ายเยอะมากค่ะ แล้วก็ส่งออกเยอะด้วยค่ะ เพราะสินค้าเรามีอย. GMP ฮาลาลครบถ้วนค่ะ ส่งออกได้หมดเลยค่ะ
ค่ะทีนี้สมมติว่าถ้าใครแบบสนใจอะค่ะแม่ตั๊กตอนนี้คือขายทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าฉลองครบรอบ3 ล้านกล่องด้วยเหรอครับ3ล้าน
ถ้าสมมติเขาสนใจจะ
ใช่ค่ะ 3 ล้านกล่องไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ปีนี้เอากี่กล่องดี
สิ้นปีนี้ขอ 10 ล้านกล่องค่ะ
โอ้โหสาธุ
เพราะว่าพรีเซนเตอร์ของเราค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็รสชัดขนาดนี้ เราเชื่อว่ายอดขาย 10 ล้านกล่องมาแน่นอนค่ะ
อยากให้แม่ตั๊กการันตีเลยค่ะว่าขนาด คุณแม่หลังคลอดก็ทานได้หรือว่าใครที่อยากดูแลตัวเองหรือว่าคนที่กำลังรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณแม่หลังคลอดสามารถทาน LD โปรตีนได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูแลรูปร่าง แม้ไม่อ้วนนะคะ แต่อยากให้มีรูปร่างที่ firm กระชับนะ เพราะโปรตีนตัวนี้มี L-Carnitine ด้วย และมีสารสกัดเยอะมากค่ะ ถึง20 กว่าชนิดนะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักดูแลสุขภาพดูแลรูปร่างนะทานได้หมดเลยค่ะ ผู้สูงวัยทานได้เด็กทานได้ คนชราคนปกติทั่วไปทานได้หมดค่ะ
สมมติว่าถ้าใครอยากสั่งอย่างเงี้ยค่ะแม่ตั๊กสั่งได้ที่ไหนบ้างคะ
เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ และอีก 24 ประเทศนะคะ และสามารถสั่งได้ที่เพจบริษัทเราได้เลยค่ะ เพจกรกนกสุวรรณบุตรหรือเพจตัวแทนต่างๆที่ฝากร้านในไลฟ์นะคะ
ค่ะน้องเจนนี่ confirm ให้อีกรอบนึง
อ่ะพรีเซนเตอร์ค่ะขายเลยค่ะลูก
confirm ค่ะทุกคนตกใจมาก 1 เดือนตอนนี้เหลือ 57 กิโล ซึ่งมันลดเร็วมาก และเจนนี่ไม่ได้ลดอาหารนะคะ เพราะว่าเราต้องให้นมลูก แต่นี่ต่อไปคิดว่าหลังจากให้นมน้องยูจินเสร็จเนี่ย แล้วงดอาหารได้ด้วย กินโปรตีนไปด้วย น่าจะต้องกลับมาเท่าพี่ตั๊กให้ได้ค่ะ รอดูค่ะ
ต้องรอชมนะคะ บอกเลยว่าเป็นรีวิวที่สะเทือนวงการไปเลย เพราะว่า
กดดันด้วยนะคะ
ยังไม่มีที่ไหนทำนะคะ ที่นี่แบรนด์นี้แบรนด์แรกที่จับคนหลังคลอด 7 วันมาลดน้ำหนักค่ะ
ผู้ชายก็ทานได้
ผู้ชายทานได้สามีลดไปแล้วนะ 20 กว่ากิโลค่ะ
โลครับ
ใช่
เอาฝากเบียร์ confirm หน่อยค่ะ
confirm แน่นอนครับ ไม่ว่าคุณแม่หลังคลอดนะครับ หรือว่าคนมีอายุยิ่งกินยิ่งดีครับ แล้วผู้ชายเนี่ย ระบบเผาผลาญก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็ย้ำเลยว่าเห็นผลชัดตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยครับความแตกต่างเห็นชัดแน่นอนนะครับ confirm ครับ
ขอบคุณค่ะ insert หน่อยนะคะ
ค่ะ
insert หน่อยนะคะ